สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ออนซอนไร่ไผ่แก้วเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา ฮู้จักกับว่านนกขุ่มครับพี่น้อง ว่านนกขุ่ม แต่ว่าภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นว่า โด่ไม่รู้ล้มได้ครับพี่น้อง โด่ไม่รู้ล้ม เป็นจั่งใดเพิ่นจั่งเอิ้นว่าโด่ไม่รู้ล้ม เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังนะครับผม ว่านนกขุ่มเพิ่นก็สิมีตัวผู้ตัวเมียนะครับผม ตัวผู้ตัวเมีย มันแยกกันจั่งใด เบิ่งจั่งใดนะครับพี่น้อง เฮาไปเบิ่งพร้อมกันนะครับผม พร้อมกับว่าเพิ่นมีสรรพคุณอิหยังแหน่นะครับพี่น้องเนาะ พร้อมแล้วไปเบิ่งเลย อยู่ข้างหลังผมนี่เองครับผม เฮาไปเบิ่งว่านนกขุ่มกันครับพี่น้อง ว่านนกขุ่มคนละโตกันกับภาษาไทยเด้อครับผม ว่านนกขุ่มภาษาไทยมันสิเป็นใบสีลายๆครับผม แต่ว่าว่านนกขุ่มอันนี้มันเป็นคนอีสานเพิ่นเอิ้นกันครับพี่น้อง เพิ่นเอิ้นกัน บ่อยู่ไกลเด้อครับพี่น้อง นี่อยู่ในสวนนี่แหละครับพี่น้อง อยู่ในสวนนี่ คือโดยปกติแล้วเพิ่นก็สิอยู่นำดงนำป่านำดอน บ่แม่นดอนครับพี่น้อง เพิ่นว่า นำโนนนำโคกจั่งซี้นะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิเอารูปตอนที่ผมไปนากับพี่อ้ายครับผม ก็ไปเห็นว่านนกขุ่มนะครับผม ผักนกขุ่มเนี่ย อยู่โนนนาเพิ่นเนาะ โนนนาพี่อ้าย ต้นสิงามกว่านี้ครับพี่น้อง ต้นสดใสครับพี่น้อง อันนี้อยู่ใกล้เฮือนครับพี่น้อง ก็หาก็ตัดออกแน่นะครับ มันหกนะครับ มันหกนะครับ เอามาเบิ่งใกล้ๆพร้อมกันนะครับพี่น้องเนาะ นี่คือว่านนกขุ่มครับพี่น้อง ว่านนกขุ่มนี่ทั้ง มื้อนี้โชคดีแฮงครับพี่น้อง เสมีว่านนกขุ่มทั้งโตผู้และก็โตเมียอยู่นำกันครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันครับพี่น้อง สังเกตว่าว่านนกขุ่มโตเมียนี่ครับผม เพิ่นสิเป็นเตี้ยๆ แล้วก็ใบเลี่ยลงนำดินครับผม เลี่ยลงนำดิน แผ่ออกนะครับผม ตีออกแล้วก็แบบอันแปะกับดินใบเพิ่นครับพี่น้อง แต่ว่าลักษณะว่านนกขุ่มที่เป็นตัวผู้ครับผม เพิ่นสิเป็นอันต้นซี้ชันขึ้นเทิงๆครับพี่น้อง ซี้ชันขึ้นเทิงๆ บ่ ใบก็สิน้อยกว่า แล้วก็บ่ได้อัน แปะลงกับดินคือจั่งโตเมียน่ะนะครับพี่น้อง เพิ่นก็สิสั้นขึ้น เห็นบ่นี่ครับผม นี่ครับ มีหลายกก มีหลาย นี่ครับ ตัวผู้นะครับผม สิเป็นลักษณะสั้นขึ้นครับผม สั้นขึ้นอยู่คู่กันเลยครับพี่น้อง บาดนี้ลักษณะใบ ลักษณะใบกับเบิ่งพี่น้อง ลักษณะใบก็ต่างกัน ถ้าเป็นว่านนกขุ่มตัวเมีย ก็ใบเพิ่นก็สิเป็น ขอบมันก็สิเป็นหยักๆ หยักๆ นะครับ ใบใหญ่ๆ เป็นสากๆ นิดนึงนะครับพี่น้อง และบาดนี้ว่านนกขุ่มตัวผู้ เป็นอันใบสิเป็นสีอันมื่นๆ ครับพี่น้อง เรียบๆ มื่นๆ มันๆ นะครับพี่น้องเนาะ ขอบก็จะค่อนข้างจะเรียบนะครับ เรียบกว่า จะมีหยักอยู่นิดนึงนะครับ หยักแทบแนมบ่เห็นเลย แต่ว่าว่านนกขุ่มตัวเมียเนี่ย ขอบเพิ่นสิหยักชัดเจนนะครับพี่น้อง นี่ ว่านตัวผู้กับว่านตัวเมียครับพี่น้อง ถ้าบางหม่องบางบ่อนมีแต่ว่านตัวเมียก็ใส่ตัวเมียได้ครับผม ถ้าบางหม่องมีแต่ตัวผู้เขาก็ใส่แต่ตัวผู้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีทั้งคู่นะครับผม ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะครับผม ก็ใส่คู่กันได้เลยนะครับพี่น้องเนาะ ว่านอิหยังก็ล่ะ ว่านนกขุ่มนะครับ ว่านนกขุ่ม หรือว่าโด่ไม่รู้ล้มนะครับผม เป็นหยังจั่งว่าโด่ไม่รู้ล้มพี่น้อง คือเวลาอันต้นนะเนี่ย ต้นว่านนกขุ่มนี่ เวลาเฮาเอาโฟด เอาไม้มาทับนี่ครับพี่น้อง ทับพี่น้อง เพราะว่าอันคันมันหญ้าตัวอื่นเพิ่นตายครับพี่น้อง ตาย แต่ว่าว่านนกขุ่มนี่ ทับมันก็ทับไปเถาะนะครับผม พอเอาไม้ออก เพิ่นก็สิสั้นขึ้นมาอีกนะครับพี่น้อง คือบ่ล้มนะครับพี่น้อง จังซี่ คม ถืกล้มไปทับไปจังซี่ ถ้าเป็นหญ้าอย่างอื่นก็นอนอยู่กับนี่เลยครับพี่น้อง เรื่อยๆ ไปทางพุ้นเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าหญ้า ว่านอันนกขุ่มเนี่ย หรือว่าโด่ไม่รู้ล้มภาษาไทยเพิ่นเนี่ย อันเวลาทับแล้วพอเอาออกมันก็สิฟื้นซี่ขึ้นเทิงๆ อีกคือเก่าครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าว่านนกขุ่มก็มีสรรพคุณในการ อัน เขาเอิ้นว่าหยัง ส่งเสริมกำหนัดนะครับพี่น้องเนาะ ส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศนะครับผม โดยการอันเอาฮากครับพี่น้อง เอาฮากว่านนกขุ่มนี่แหละครับพี่น้อง ไปต้มน้ำกินนะครับผม กินน้ำนะครับผม นอกจากนั้นแล้วว่านนกขุ่มเนี่ยก็แก้ไข้นะครับผม แก้ฮ้อนในนะครับผม แก้ไข้จับสั่น พวกไข้มาลาเรียนะ พวกเนี้ยใส่ว่านนกขุ่มได้ครับพี่น้อง ถ้าเป็นอันแถวอุบลราชธานีนี่เพิ่นก็ เอาไปเฮ็ดเหล้ายาดองครับพี่น้อง เหล้ายาดอง เข้ากับสูตรไอ้ ม้ากระทืบโลง แล้วก็อีกตัวหนึ่งอย่างน้อยบ่าวปอก็จำบ่ได้ครับพี่น้อง เป็นเหล้าดองยานะครับฮากของเพิ่นนี่ครับพี่น้อง นอกจากนั้นแล้วก็ เป็นยาบำรุงร่างกายนะครับเฮาต้มฮากกินนะครับผมต้มฮากกิน มันก็สิช่วยให้ มีพละกำลังนะครับผมเฮ็ดให้อาการอ่อนเพลียเพลียแรงนะดีขึ้นนะดีขึ้นไวนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวปอสิพาพี่น้อง ขุดเบิ่งข้างลุ่มเด้อครับพี่น้องว่าฮากว่านนกขุ่มเนี่ยมันเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาเบิ่งกันมาฮะนี่ว่า ไอ้ว่านนกขุ่มตัวผู้กับตัวเมียต่าง กันจั่งใดตรงข้างลุ่มเนาะครับพี่น้อง นี่ได้แล้วครับนี่ตัวผู้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเอาตัวเมียครับผม เอาตัวเมีย อันนี้ใส่เป็นเหล้าดองยาบำรุงการบลัง อีกสูตรหนึ่ง คือพยา สูตรอัน พลังเสือโคร่งเนาะ พลังเสือโคร่งกำลังเสือโคร่งนะครับผม แล้วก็ ม้ากระทืบโลงนะครับพี่น้อง นี่ครับได้มาเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งใกล้ๆกัน เรามาเบิ่งใกล้ๆชัดๆกันครับพี่น้อง เนาะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือผมนี่คือ ว่านนกขุ่มตัวผู้ครับพี่น้องเบิ่งใบนี้นี่ตัวทั้งพี่เป็นว่านนกขุ่มตัวเมียนะครับเปรียบเทียบลักษณะใบมันไกลๆเลยครับพี่น้องนี่ นะครับ แล้วบานี้ฮากครับพี่น้องฮากตัวผู้ก็สิกระจาย ยาวๆขาวๆออกไปกลัวครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวเมียเพิ่น ค่อนข้างสิแบบว่าแตกออกคล้ายๆว่านนะว่านที่มันเป็น30 กีบนะครับพี่น้องแต่ว่ามันเป็นฮากฝอยๆหน่อยๆนะครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือกันแต่ว่าลักษณะไอ้ฮากอันนี้ก็คือต้นเนาะต้นซี่ขึ้นไปแตกงา ซี่ไปทั้งหมดทั้งนี้อันฮากก็คือกันนะครับผม ว่านนกขุ่มตัวเมีย ใบแตกขึ้นไปนะครับผมแตกขึ้นไปแต่บ่ได้ขึ้นสูงครับพี่น้องก็สิอันแผ่ออกไปกับดินนะครับผมฮากก็สิแผ่ออกไปคือกันนะครับตามลักษณะของลำต้นที่ซี่ขึ้นไปด้านบนนะครับพี่น้องเนาะ เวลาเพิ่นออกดอกก็สิออกดอกตรงยอดนี่เด้อครับพี่น้อง ดอกเพิ่นก็ออก เป็นช่อยาวขึ้นไปเทิงๆนะครับพี่น้อง แล้วก็ยามมันสุกเม็ดมันก็สิแข็งแล้วก็แตกออกแล้วก็เวลาเฮาไปตำไปหยังนี่ก็สิเจ็บนะครับพี่น้องนะ นี่ครับผม ว่านนกขุ่มที่พี่น้องเฮาฮู้จักกันในสรรพคุณของ ยากระษัยเส้น ยาบำรุงกำลัง แก้ไข้นะครับผม บ่ว่าสิเป็นไข้ สูงหนาวสั่น หรือว่า เป็นไข้ปวดเมื่อยนำตนนำโตนะครับผม ไข้มาลาเรียก็ใช้ได้นะครับพี่น้องเนาะ นอกจากนั้นแล้วก็เป็นพวกยาแก้ไอ ขับเสมหะนะครับ ฮากนะครับ ฮากนะครับผม บางคนก็ไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ไปแช่นะครับผม แล้วก็จิบนะ เวลามีไอ มีเสมหะนะครับผม ก็เป็นยาแก้ไอขับเสมหะได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกนั้นก็เป็นยาขับระดูนะครับ บีบมดลูกนะครับผม โอ้ย สรรพคุณหลายอย่างนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ สูตรการใช้อย่างอื่น เดี๋ยว เฮามีโอกาสเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังหรือว่าเบิ่งในคลิปอื่นๆก็ได้นะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็นำนะครับผม เปรียบเทียบระหว่าง ว่านตัวผู้กับว่านตัวแม่มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นะครับผม อันนี้คือว่านนกขุ่มนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปว่าใบอันนี้เฮาสามารถจะเด็ดไปกินกับลาบได้ครับพี่น้อง เทิงตัวผู้เทิงตัวแม่ได้ครับพี่น้องเนาะ นะครับผม สรรพคุณทางยาก็คือกัน ทั้งตัวผู้และตัวแม่ ถ้าผู้เฒ่าเพิ่นว่าถ้าโฮมกันทั้งสองอย่างนี่นะครับพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้แบบว่า คุณของการออกฤทธิ์น่ะ ได้ดีกว่า เดี่ยวๆนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมา ชมว่านนกขุ่มหรือว่าโด่ไม่รู้ล้มนะครับพี่น้องเนาะ บางคนนี่มักมักครับผม ในเรื่องของส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศนะครับผม นะ ท่านชายทั้งหลายนะครับผม นะ แบบว่า โอ้ย อึดทนว่าสิเสียพี่น้องเนาะ เบิดคืน แข็งเบิดคืนว่าซั่น <laughs> พี่น้องนะ ขอบคุณหลายๆที่ พี่น้องแวะเข้ามา รับชมคลิปนี้นะครับผม บ่าวปอก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเปรียบเทียบ การ เอาว่านนกขุ่มตัวผู้ตัวแม่มาให้พี่น้องได้รู้จัก แล้วก็ เปรียบเทียบ สังเกตลักษณะ ของว่าน แล้วก็สามารถที่นำไปสังเกต แล้วก็นำไปค้นหาหรือว่านำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณหลายๆที่แวะมาให้กำลังใจนะครับผม ก่อนจากกันนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวปอ แล้วก็ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมสั่นบักกระดิ่งให้นำเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาชมนะครับ ข้างสวนนะครับผม ว่านนกขุ่มยาวพอสมควรแล้วเนาะครับพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง มีหยังสิมาต้อนมาฝากพี่น้องอีก มีอีกหลายอย่างครับพี่น้องเนาะ อย่าลืมมาติดตามนะครับผม ว่าต่อไปเป็นหยังนะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ อ้วนมากครับ อ้วนมากช่วงนี้ เดี๋ยวดูแก้ม ดูแก้ม ดูแก้ม <laughs> บ๊ายบาย